มาจ่ายตลาดตอนเช้า กุ้งเกล็ดจัมโบ้สามร้อยสี่สิบบาทต่อกิโล ตลาดสดนี้อาหารทะเลเยอะมาก
เมื่อเช้าไปตลาดมาซื้อกุ้ง อันนี้ครึ่งโล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท แล้วก็ซื้อปลากระพงแดง แล้วก็ปลาอะไรอีกตัวอีกชิ้นหนึ่งก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว เขาแถมมาให้ ขีดละสี่สิบก็โลละสี่ร้อย เดี๋ยวมากินกับผัก เมื่อกี้ซื้อตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็
แล้วก็ข่าที่เขาจัดชุดเซ็ตน่ะแค่สิบบาทเองสะดวกมากเลย
เขาก็สอนวิธีทำ แล้วเขาก็บอกว่า น้ำเดือดๆแล้วค่อยใส่อาหารทะเลนะ เออ ใช่จำได้แล้วเขาบอกห้ามคน
ไอ้คำว่าห้ามคนเนี่ยเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะ
แต่ขอตักนิดตักหน่อยคงไม่เป็นไรเนาะ จำได้ แล้วทางวิทยาศาสตร์เขาพูดว่าอะไรนะ โปรตีนจากเนื้อสัตว์ทะเล ถ้าไปคนแล้วมันจะเหม็น ด้วยมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ อันนี้ปลากระพงแดงหนังสีแดงๆ อันนี้ปลาอะไรก็ไม่รู้ เขาบอกว่ามันจะมันๆ เอาไปลองกินดูจะได้รู้จัก เราว่าปลาสุกแล้วเนาะ ตอนนี้ลดความร้อนลงละ
เดี๋ยวเอาใบมะกรูดใส่
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นบอกมะกรูดใส่ที่หลังนะ เดี๋ยวมันดำแล้วไม่สวย โอ้ยพ่อค้าแม่ค้าแถวนี้น่ารัก เรียบร้อยแล้วนะ ซีอิ๊ว พริก มะนาว everything ไม่มีเลยสักอย่าง ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้โหสุกหัวหลุดแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ สต็อปดีกว่า